แทนแทนแทน นี่คือห้องนอนของแพทเองค่ะ
เออ ไม่น่าเชื่อเลยว่าแพทจะแต่งห้องได้แบบ
แบบอะไรคะ
ก็แพทดูสวยเฉียว แต่ห้องนอนอย่างกับเจ้าหญิง
ส่วนใหญ่แพทนอนคอนโดอะก็เลยขี้เกียจตกแต่งใหม่
สาวช่างฝันเหรอเราอะ ใครจะเชื่อ ว่านางร้ายสุดสวย จะยังอยากอยู่ในโลกของเจ้าหญิง แพท จะทำอะไร นี่ที่บ้านนะ
แพทอยากให้พี่เปรมเป็นเจ้าหญิงในโลกของแพทอะ
แล้วแพทเป็นเจ้าชายหรือไง
ไม่ใช่ แพทเป็นเจ้าหญิงที่ได้ครองรักกับเจ้าหญิงเปรมสินี
เดี๋ยวนี้ปากหวานใหญ่แล้วนะ
ปากหวานให้กับพี่เปรมคนเดียวเท่านั้นแหละ เจ้าหญิงของแพท
So this is love, so this is love ก็เพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นยังไง So this is love, so this is love
และต่อไปนี้
เป็นเพราะเธอคนเดียวฉันจึงได้เจอ love
เจ้าหญิงแพท จะปกป้องเจ้าหญิงเปรมสินีจากทุกอย่างเอง
love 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 So this is love ยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งรู้สึกตัวว่ารักเธอเท่าไร เพิ่งได้เข้าใจที่ใครใครเคยบอกไว้เป็นอย่างนี้ ทุกๆอ้อมกอดยิ่งทำให้ฉันได้รู้ว่ารักที่
รักนะคะ
มี ต้องเป็นเธอเพียงเท่านั้น
เจ้าหญิงของพี่